เอารับคุณผู้ชม ตอนนี้คุณก็มาอยู่กับผม โฟ อาร์ม อ่ะ ณช่วงเวลาต่อจากนี้ไปก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ สยามหกหก เออ นี่แหละครับ ต้นตำรับ Mahjong Ways เส้นทางแห่งมาจองภาคแรกเลยเนี่ย เออ นี่แหละของแท้ของจริง ของจริงต้องภาคแรกครับผม อ่ะ มา เห็นไหมล่ะ ของจริงต้องภาคแรก โดนเลยหนึ่งที หนึ่งทีก็โดน สิบสองหมุน จัดไป ว้า ดนตรีเร้าใจ มาอีก สักสามตัว ลงมาอีกตัวหนึ่งดิ แถวนี้ไม่มี แถวที่สี่ เฮ้ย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 สวย แจม มันต้องแบบนี้ แถวที่ห้าลงอีกสักตัว ลงสักตัวจัดไป ยี่สิบสามหมุนเฮ้ย โดนแน่ โดนแน่ อ่ะ ไหลหนึ่ง อุ้ย ซื้อเบ็ด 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 โป๊ะเขาให้ เอ้ย ไหวเข้า สวย คูณสี่ ซื้อเบ็ดอีกหนึ่งที จัดไป คูณหก อุ้ย คูณสิบ เอาอีกไหมโอ้โหมาแล้ว เข้าคอมโบโอ้โห ตัวเขียวตัวทองมาทั้งนั้น มาโดนโดนมาเต็มเต็ม มาเต็มเต็ม มาเต็มเต็มอือหือ ว้าว หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย เข้าทางละแบบนี้อือหือไหลไป สวย ลูกเบ็ดอือหือ นี่แหละต้นตำรับของจริงครับผมคุณผู้ชม มันต้องอย่างนี้ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเลย ไม่ต้องให้รอนาน มาเด ไม่ต้องถามหาถึงเวลาเดี๋ยวมาให้เห็น จ้า โดนไหวเข้าอีกสองตัวแบบนี้ไม่น่ารอดครับผม ต่อสักทีไหมโอ้โห หมดชั่วโมงการบิน ซะตัวแดง ตัวแดงเลย โอ้โหบ้า มันต้องแบบนี้ ไหลต่อ ไหวเข้าอีก โอ้โหแจมคูณสิบมาอีกแล้ว อีกรอบนึง คูณสิบมาอีกรอบนึง อีกทีนึง สวย โอ้ยไหลยาว เป็นเรื่องเป็นราวกันไป เป็นเรื่องเป็นราวกันไป สามพันแปด ขอสนุกยิ่งกว่านิทานก่อนนอนสินะเนี่ยเออ เหลือแปดทีนึงนะ ยี่สิบสามหมุนน่ะยี่สิบสี่หมุนน่ะเป็นเรื่องอะ เรื่องเลยอะเออ ห้าที ตัวทีป่ะ ไอตัวหนังสือสีจีนน่ะตัวหนังสือแดงอะ ตัวหนังสือแดงอะลงมาอีกทีป่ะ ลงมาอีกทีป่ะหมดแล้วเนี่ยหมดแล้วเนี่ยหมดแล้วเนี่ยอุ้ยปิดท้ายดอกปิดท้าย ไหลไป คูณสิบโชว์ไป สวยคูณหกแล้วคูณสิบอยู่ไม่ไกลสวยคูณสิบอยู่ไม่ไกลครับผมคุณผู้ชมโดนอีกหนึ่งที เด้งไปเด้งไปโว้วดอกปิดท้ายโอ้โหสามพันแปดอีกสวยงามเลย โอ้โห แจ่มเลยครับดอกนี้สุดยอดสองพันหนึ่งครับผมเฮ้ยไม่ใช่สองหมื่นหนึ่งนี่นะเออตัวทีตัวทีรีบไปหน่อยเนาะตื่นเต้นตื่นเต้นนะ สุดยอดครับผมวันนี้สำหรับสยามหกหกของเราอ่ะ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับ แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับผมวันนี้ผมและ Mahjong Ways ต้องขอตัวลาไปแล้ว บ๊ายบาย